จับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเดือดระอุ ภาพวินาทีต่อวินาที เหตุการณ์เผชิญหน้าสุดตึงเครียด ระหว่างทหารไทยกับมวลชนชาวกัมพูชา ในพื้นที่พิพาทบ้านหนองจาน ที่สถานการณ์ล่อแหลม ส่อบานปลายจนเกือบเกิดการปะทะ สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดตข่าว โดยทีมงานช่อง Sunai TV สุนัยแฟนคลับ นี่คือภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม บริเวณบ้านหนองจาน ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่พิพาทที่เปรียบเสมือนระเบิดเวลารอวันประทุ สถานการณ์เริ่มเดือด เมื่อมวลชนชาวกัมพูชาจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งผู้หญิงและเด็ก ได้เข้าทำการรื้อถอนรั้วลวดหนามที่ฝ่ายทหารไทยสร้างขึ้นในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน แต่ภารกิจครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพียงไม่นานฝ่ายทหารก็กรูกันเข้ามาขัดขวางทันที ผลักดันและพยายามยื้อแนวรั้วคืนจากฝ่ายกัมพูชา เสียงตะโกนเป็นภาษาไทยดังก้อง ยืนยันกรรมสิทธิ์ ขณะที่อีกฝ่ายก็พยายามยื้อยุดรั้วไว้สุดกำลัง เกิดเป็นการประจันหน้าที่ไม่มีใครยอมใคร บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและเสียงด่าทอ สถานการณ์เข้าใกล้จุดปะทะเต็มที ทุกอย่างพร้อมบานปลายได้ทุกวินาที แม้สุดท้ายเหตุการณ์ในคลิปจะยังไม่มีความรุนแรงถึงขั้นนองเลือด แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของพื้นที่พิพาทแห่งนี้ ซึ่งหน่วยงานความมั่นคงยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีที่ผ่านมา พลครีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในมุมของฝ่ายความมั่นคง โดยยืนยันว่าฝ่ายที่บุกเข้ามารื้อถอนลวดหนามคือ ชาวกัมพูชา ไม่ใช่ทหารไทย ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดปกติที่ใช้ประชาชนแทนกำลังทหาร และลวดหนามแนวดังกล่าว เป็นของกองทัพไทยที่ติดตั้งไว้ชั่วคราวในเขตอธิปไตยของประเทศไทย โฆษกกองทัพบกยังระบุได้ว่า ล่าสุดกองทัพได้กลับเข้าไปวางแนวลวดหนามคืนที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทย พร้อมทั้งจะเร่งดำเนินมาตรการที่จำเป็น เพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ชาวบ้านเขมรเข้ารื้อรั้วลวดหนามที่ทหารไทยได้กั้นไว้ ณ บ้านหนองจาน พร้อมกับนำลวดหนามออกจากพื้นที่ แกนนำชาวบ้านซึ่งเป็นทหารกัมพูชา สั่งชาวบ้านเขมรให้รื้อหมด และเข้ายึดพื้นที่ของไทย พร้อมกับย้ำกับชาวบ้านเขมรว่ารื้อลวดหนามออกมาแล้วเอาไปขายก็ได้ ล่าสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทียังพบชาวบ้านเขมรทยอยเข้าพื้นที่บ้านหนองจาน หลังทหารกัมพูชาที่แปลงร่างพลเรือนเป็นแกนนำประกาศให้ชาวบ้านรวมตัวกันในพื้นที่เพื่อหวังยึดดินแดนของประเทศไทย แม้ว่าทหารไทยจะถอยออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์บานปลาย แต่อย่างไรก็ตาม ทหารไทยยังคงตรึงกำลังอยู่ใกล้ๆพื้นที่ดังกล่าว เรายังต้องเกาะติดสถานการณ์ยั่วยุนี้กันต่อไป ว่าจะบานปลายไปสู่การปะทะรอบสองหรือไม่
ពួកគ្នារំលើងឲ្យផុតឲ្យវារលាយហិនហោចគ្រប់ទៅទៅចប់ណាស់ចប់ណាស់ ធ្វើបាបអង្គជាអញហើយធ្វើបាបទាហានអញអញសូមដាក់នេះឯងឯងធ្វើទារុណកម្មទាហានអញប៉ុណ្ណាសូមឲ្យឯងទទួលទារុណកម្មប៉ុណ្ណោះដូចគ្នា។
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่องสุนัยแฟนคลับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ